อ่าสวัสดีครับ เพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ วันนี้เรามาลองบินโดรนตัวใหญ่ไฟกระพริบกันดีกว่า เป็นโดรนมอเตอร์ brushless ครับ นี่มาพร้อมระบบ ทุกอย่างนะ ที่เขาจะมีให้ พร้อมกล้อง แปด เค นะ ปรับด้วยรีโมท เรามาดูกันดีกว่าว่าโดรนระบบเซ็นเซอร์ สแกนพื้นเนี่ยมันจะนิ่งจริงไหม และนี่ครับ ผมแปลงเสาอากาศอีกแล้ว คือผมยุค เก้าสิบ ไง คืออะไรที่บังคับได้แต่ผมชอบติดแบบเป็นเสาอากาศไง อ่า แต่โดรนอ่ะเขาไม่มีเสาอากาศให้ผมก็เลยแปลงเสาอากาศใส่นะ ใครสนใจทำตามได้นะ สัญญาณผมว่ามันก็ไกลนะ อ่า แต่แบบ ชอบไง ชอบเสาอากาศ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาลองบินดูนะ วันนี้มีลมด้วย เดี๋ยวลองมาบินโดรนชุดใหญ่กันดีกว่า อันนี้โดรนมอเตอร์ brushless นะ เปิดสวิตช์ก่อน เห็นไหมโดรนมอเตอร์ brushless จะมีเสียงแบบนี้ แล้วก็เปิดรีโมท ดันขึ้นหนึ่งครั้ง ลงหนึ่งครั้ง เห็นไหมไฟจะอยู่กระพริบ แล้วการ calibrate โดรนตัวนี้ก็คือ สองข้าง ดันมาทาง ดันมาทางฝาพร้อมกันนะ ลงล่าง การ calibrate ต้อง calibrate ทุกครั้งนะ ก่อนขึ้นบิน มอเตอร์จะได้เสถียร แล้วตอนนี้มีลมนะ เล่นกลางแจ้ง เราต้องปรับ เกียร์ก่อน อ่าเอาเกียร์สามเลยนะ เดี๋ยวลองขึ้นบิน auto กันนะ ขออภัยนะภาพสั่นหน่อยเพราะว่าจับคนเดียวนะ สตาร์ทเครื่องก่อน เห็นไหมเห็นไหมตัวสั่นเลยเห็นไหม อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับ เห็นไหม นี่คือมีลมนะ ดูยอดหญ้าได้ นี่แหละโดรนที่ระบบครบมันจะเป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวผมปรับหน้ากล้องให้ดูนะ ดูหน้ากล้องนะ ปรับขึ้นลงนะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาสูงหน่อยดีกว่า ดูหน้ากล้องนะ นะครับ ปรับด้วยรีโมทได้เลย อันนี้คือความนิ่งของโดรนตัวนี้